สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะพีพีกันนะคะ ทริปนี้เราเดินทางกับ Sea Star ค่ะ ตอนเช้าก็จะมีรถตู้ไปรับเราจากที่พักไปยังท่าเรือค่ะ ทริปนี้บริการรับส่งฟรีจากทั่วทุกพื้นที่ในภูเก็ตเลยนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงท่าเรือแล้ว เราก็เตรียมตัวเข้าไปในตัวอาคารเพื่อทำการเช็คอินได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในท่าเรือนะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปตักอาหารเช้าทานได้เลยค่ะ จะเป็นอาหารรองท้องนะคะ มีเป็นเบเกอรี่ ขนมปังปิ้ง ไส้กรอก ชากาแฟ น้ำดื่ม น้ำผลไม้ค่ะ สามารถเลือกตักทานได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ตักอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหาที่นั่งฟังพี่ไกด์อธิบายโปรแกรมกันค่ะ เมื่อรู้โปรแกรมที่เราจะไปกันวันนี้แล้ว ก่อนลงเรือเขาก็จะมีการให้ถ่ายรูปเพื่อทำประกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวลงเรือกันได้เลยค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลย จุดแรกเราจะไปกันที่เกาะไข่นะคะ
จุดแรกมากันที่เกาะไข่ค่ะ ให้เวลาอยู่จุดนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ จากท่าเรือมาเกาะไข่ก็ประมาณยี่สิบนาทีเองค่ะทุกคน drop ก่อนที่จะเดินทางไปพีพีนะคะ อากาศดีมาก แดดแรงสุดๆ อันนี้ที่เกาะไข่แมวค่ะ นี่นะคะทุกคนของซีตาเขาก็จะมีการตั้งบาร์น้ำให้เราด้วยนะคะ นี่ บาร์น้ำก็จะมีน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็ผลไม้ขนมให้เรากิน อันนี้ฟรีนะคะ หยิบกินได้เลย เฉพาะลูกค้าซีสตาร์เท่านั้นค่ะ ทุกคนใครมาเกาะไข่ในอันนี้คือจุดไฮไลท์เลยนะคะ ที่ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยมาถ่ายรูปสักเท่าไหร่ จะอยู่ด้านหลังเกาะนะคะ เดินเข้ามาจากโรงร้านอาหารซ้ายมือ และนี่คือมุมที่ได้นะทุกคน สวยมาก นี่นะคะ นี่ คือมุมแบบนี้เลย
เมื่อครบเวลาแล้วพี่ไก่ก็จะเรียกเราขึ้นเรือเพื่อออกเดินทางไปยังจุดต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะเดินทางไปที่เกาะพีพีกันค่ะ จากเกาะไข่เดินทางไปเกาะพีพีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลับไปได้หนึ่งตื่นก็ถึงแล้วค่ะ เกาะพีพี จุดแรกที่เกาะพีพีที่ทางเรือแวะให้ก็จะเป็นหาดลิงค่ะ เราจะจอดให้ชมลิงนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ บริเวณนี้นะคะ ริมหาดมีน้ำใส แล้วก็จะมีน้องลิงมากมาย ออกมาโชว์ตัวให้เราได้เห็นค่ะ แต่ว่าพี่ไกด์นะคะ ก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ห้ามไม่ให้เราให้อาหารน้อง หรือว่าเข้าไปใกล้จนเกินไปนะคะ หลังจากครบเวลาพี่ไกด์ก็จะเรียกเราขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปจุดต่อไปค่ะ ได้เวลาเกือบเที่ยงพอดี จุดต่อไปที่เราจะไปก็คือบริเวณเกาะพีพีดอน เพื่อไปทานอาหารเที่ยงกันค่ะ จากบริเวณเกาะลิงมาที่เกาะพีพีดอนใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อเรือมาจอดเทียบแล้ว พี่ๆไกด์ก็จะเดินนำเรานะคะ เพื่อไปที่ร้านอาหารเตรียมตัวทานข้าวเที่ยงกันค่ะ มื้อเที่ยงของเราวันนี้เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเมนูและรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถตักทานได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ หลังทานข้าวแวะซื้อของหวานกันนิดหน่อยก่อนไปจุดต่อไปค่ะ ขึ้นเรือไปต่อที่สถานที่ถัดไปของเราปิเละลากูนค่ะ ก่อนที่จะเข้าปิเละลากูน พี่ไกด์ก็จะแจ้งเรานะคะ สำหรับใครที่สนใจเรือหางยาวสามารถแจ้งจองกับพี่ไกด์หน้างานแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะเรียกเรือหางยาวมารับเราจากเรือสปีดคาตามารันนะคะ เพื่อเข้าไปในปิเละลากูนค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้จองนะคะ ก็สามารถเข้าไปด้วยเรือสปีดคาตามารันแบบนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้จองเพิ่มนะคะ นั่งที่หน้าหัวเรือแล้วก็ถ่ายคลิปได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ภายในปิเละลากูนก็จะมีลักษณะเป็นสระน้ำล้อมรอบด้วยภูเขาแบบนี้เลยค่ะ ด้านในสวยมากและไม่ค่อยมีคลื่นนะคะ จะเป็นจุดที่เขาจอดให้เราได้ถ่ายรูป ส่วนเรือที่เราเดินทางมาวันนี้เป็นสปีดคาตามารันมีชั้นสอง สามารถขึ้นไปถ่ายรูปแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาของกิจกรรมดำน้ำกันแล้วค่ะ นั่งเรือออกจากปิเละลากูนมาบริเวณหน้าถ้ำไวกิ้งเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น จุดนี้พี่ไกด์จะให้เวลาเราได้ดำน้ำชมปะการังประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ สำหรับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นสามารถแจ้งพี่ไกด์ได้เลยนะคะ มีบริการพาไปดำน้ำดูแลอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จจากกิจกรรมดำน้ำเราจะเดินทางไปจุดสุดท้ายของโปรแกรมเราวันนี้ นั่นก็คืออ่าวมายานั่นเองค่ะ จุดนี้เรือจะมาจอดเทียบด้านหลังอ่าวโลสมะ เพื่อให้เราลงเดินไปด้านหน้าของบริเวณอ่าวมายาค่ะ บรรยากาศทางเดินไปด้านหน้าของอ่าวมายามีต้นไม้เยอะมาก อากาศดีไม่ร้อนเลยค่ะ และบริเวณจุดนี้ก็จะมีให้บริการห้องน้ำด้วยนะคะ แจ้งว่ามากับ Sea Star ใช้บริการฟรีเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ สถานที่ unseen ของทริปเกาะพีพี อ่าวมาหยา หาดทรายสวย น้ำใสมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณมุมยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศหน้าหาดคึกคักมากๆเลยค่ะ หามุมถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ สวยทุกมุมเลยค่ะ จุดนี้พี่ไกด์จะให้เวลาเราประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ่ายรูปได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ เมื่อครบเวลาก็เดินทางกลับไปที่โป๊ะเหมือนเดิม เพื่อเตรียมตัวขึ้นเรือและเดินทางกลับภูเก็ตกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากอ่าวมายากลับมาถึงท่าเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อกลับมาถึงแล้วนะคะ พี่ๆรถตู้ก็จะรอเราอยู่บริเวณด้านหน้าจุดเช็คอิน เพื่อส่งเรากลับโรงแรมค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เดินทางกับ Sea Star จะบอกว่าพี่ๆไกด์ พี่ๆทีมงานทุกคนบริการดีมากๆให้ห้าดาวเลยค่ะสำหรับทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ